วันนี้ค่ะ ทีมชาติไทยของเราจะลงสนามถึง สอง ทีมด้วยกันค่ะ นั่นก็คือทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วก็ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ค่ะ แต่ว่าคลิปนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เพราะว่าวันนี้ทีมชาติไทยชุดใหญ่พบกับอินโดนีเซียก็ถือว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจเล็กคนสวยคนดีคนเดิม แต่ถ้าฟังจากเสียงแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ วันนี้มันอ่อนล้าค่ะ มันเหนื่อยๆ เพราะว่าก็ค่อนข้างจะหนักหนาเอาการอยู่ค่ะ กับการดูวอลเลย์บอลไม่รู้กี่คู่นะเมื่อวานน่ะโดยเฉพาะเวลาที่ทีมชาติไทยลงแข่งกับตูนิเซียค่ะ ไม่ได้ดูอย่างเดียวค่ะ เจเล็กเหมือนกับทีมงานสตาฟโค้ชเลยค่ะ คอยนั่งจดนะ จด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 ค่ะ คือตอนแรกไปดูกับแอปของ วี บี ที วี ค่ะ มันกระตุกเหลือเกินค่ะ แหม หงุดหงิดหัวใจเป็นยิ่งนัก ก็เลยต้องมาดูผ่านทางช่องทาง YouTube ค่ะ ลื่นปรื๊ดค่ะ ลื่นปรื๊ด ก็ใช้ วี พี เอ็น นะคะ ถ้าดูใน YouTube ก็เห็นคนไทยเข้าไปดูเป็นจำนวนมากนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ค่อนข้างดุเดือดเลยทีเดียว เดี๋ยวจะได้ขอแชร์ความรู้สึกส่วนตัวก่อนนะคะ คือดูแล้วเมื่อวานถามว่าทีมไทยชนะแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ก็รู้สึกดีใจแล้วค่ะที่ชนะ แต่ถามว่ารู้สึกพอใจกับรูปแบบการเล่นไหม พอใจกับผลงานของนักกีฬาไหม ถือว่ายังไม่พอใจนะคะ เพราะคิดว่าน้องๆของเราสามารถเล่นได้ดีกว่านี้ค่ะ คือถ้าเล่นทรงนี้แบบนี้นะ เจอชิลีก็เหนื่อยเลยล่ะค่ะเมื่อวานการเล่นของตูนิเซียก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ แต่ว่าทีมชาติไทยบางครั้งก็รวนๆเอง แล้วก็ตั้งโซนรับไม่ค่อยดีเลยค่ะ คือต่างชาติเขามักจะเล่นด้วยการตีไปแดนหลังซะส่วนใหญ่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะได้แต้มนี่สูงจริงๆ ถ้าตีลงโซนหลังไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวา ทีมชาติไทยไม่เคยเก็บได้เลยค่ะ แต่ว่าอาจจะดีหน่อยตรงที่เรื่องรองบล็อกค่ะ เข้ามารองบล็อกได้ดีขึ้นแล้วก็สามารถบล็อกคู่ต่อสู้ได้ดีมากๆ เมื่อวานผู้เล่นสองคนที่เจเล็กว้าวนะคะ นั่นก็คือน้องแคปหมูกับน้องเปียโนค่ะ น้องแคปหมูโยกมาเล่นในตำแหน่งบีหลัง แล้วก็เป็นการเล่นครั้งแรกกับชุดนี้ ก็ทำผลงานได้ดีเลยล่ะค่ะ น้องเปียโนก็เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนการเล่นของน้องเฟิร์นวริศราศรีทานเลิศ ซึ่งถือว่าเป็นกัปตันทีม แล้วก็เป็นบุคคลที่เราตั้งความหวังสำหรับเจเล็กเองก็เห็นใจน้องเฟิร์นนะคะ คือน้องเฟิร์นก็ เล่นมาหลายแมตช์แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องล้าเป็นธรรมดาแล้วค่ะ คือทีมชาติไทยมักจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ลงเล่นแมตช์แรกก็อาจจะไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะ เดี๋ยวแมตช์ต่อไปก็น่าจะดีขึ้นดีขึ้นค่ะ แต่ว่าแมตช์ต่อไปวันนี้เจอกับญี่ปุ่นนะคะ โค้ชของเราไม่ว่าชุดไหนชุดไหนนี่ไม่ค่อยเปลี่ยนตัวนักกีฬานะว่าไหมอะเมื่อวานมีนักกีฬาที่ได้เปลี่ยนตัวคนเดียวค่ะ นั่นก็คือน้องแตงโมสริการดาใจดี ต้องลุ้นค่ะว่าวันนี้จะมีทีเด็ดอะไรให้เราได้ว้าวมากกว่าเมื่อวานบ้างใจเย็นๆค่ะ เหลือการแข่งขันอีกเยอะ บอกใครล่ะคะ บอกตัวเองค่ะ <laughs> บอกตัวเอง แล้วมันมีเรื่องที่วิบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าการจัดการแข่งขันค่ะ ดูสิคะ รูปถ่ายของทีมชาติไทยที่เล่นกับตุนิเซียค่ะ ไม่ถ่ายทีมชาติไทยสักรูปหนึ่ง มีแต่ถ่ายตุนิเซียค่ะ มีอยู่ห้ารูปเท่านั้นแหละ แล้วเราไปดูคู่อื่นๆนะคะ รูปถ่ายจัดหนักจัดแน่นจัดเต็มค่ะ ดูคู่ของญี่ปุ่นกับชิลีสิคะ ถ่ายกันแบบจุกๆไปเลย และนี่คุณเป็นอะไรอ่ะ หรือว่าคอมของเจเล็กมัน มันไม่ขึ้นภาพของทีมชาติไทยฮึ คือจะหารูปสวยๆของนักกีฬาไทยมาทำปกคลิปบ้าง ไม่มีเลย หรือว่าช่างภาพเขาไม่ว่างเขาวิ่งมาสนามนี้ แล้วก็ก็ถ่ายได้ห้ารูปเท่านี้ ถ่ายเฉพาะตูนิเซียเท่านั้น แล้วก็รีบวิ่งไปสนามอื่นแหมแล้วเราก็เที่ยวโม้นะว่าทีมชาติไทยเราเป็นลูกรักของ fivb ลูกรักไอ้ไรไม่ถ่ายสักรูป สมัยที่ทีมชาติไทยของเราลงเล่นกับทีมชาติญี่ปุ่นในชุด ยู สิบเก้า ชิงแชมป์โลกเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนั้นเราแพ้ญี่ปุ่นไป สองต่อสาม เซต ซึ่งปัจจุบันก็เป็นชุด ยู ยี่สิบเอ็ด นี่แหละค่ะ เราเจอกับญี่ปุ่นในรอบ quarter final ค่ะ และเราแพ้ไปมันก็เลยทำให้เราอดไปเล่นในรอบ สี่ ทีมสุดท้ายสกอร์ในวันนั้นค่อนข้างสูสีเลยทีเดียวค่ะ เซตแรกญี่ปุ่นได้ไป ยี่สิบห้า ยี่สิบ เซตที่สองไทยก็ชนะ ยี่สิบห้า ยี่สิบ ค่ะ พอมาเซตที่สามญี่ปุ่นก็ชนะ ยี่สิบห้า ยี่สิบ เซตที่สี่เล่นถึง deuce ค่ะ และเป็นไทยนะคะ เอาชนะไป ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด แต่ว่าพอเซตที่ห้าค่ะ ไทยเราก็แพ้ไป สิบห้าต่อสิบส่วนญี่ปุ่นได้เข้าไปเล่นในรอบ สี่ ทีมสุดท้ายค่ะ ไปเจออิตาลี แล้วก็แพ้อิตาลีนะคะ ส่วนทีมชาติไทยเราไปเล่นในรอบจัดอันดับ แย่งอันดับที่ ห้า กับโครเอเชียค่ะ ไทยแพ้ ไทยก็เลยได้อันดับที่ หก กลับบ้าน สองปีผ่านไปค่ะ นักกีฬาในยุคนั้นของญี่ปุ่นก็ได้เข้ามาเล่นในรายการ เอส วี League ส่วนอีกคนนึงที่อวบๆหน่อยอ่ะ อยู่สโมสร พี เอฟ ยู Blue Cat ในปีที่แล้วมีมิคุที่อยู่วิกตอรินาฮิเมจิด้วยค่ะ แต่ว่ารายชื่อหลังจากที่ตัดออกไปเหลือ สิบสอง คนก็ไม่มีมิคุนะคะ แต่ว่ายังมีคนหลักๆที่เคยเล่นอยู่ในชุด ยู สิบเก้า นั่นก็คือโอโมริค่ะ สวมเสื้อหมายเลข สิบสี่ นะคะ ทำไปถึง ยี่สิบหก แต้มด้วยกันค่ะ ส่วนผู้เล่นจาก พี เอฟ ยู ทำไป ห้า แต้มค่ะ เมื่อวานญี่ปุ่นเอาชนะชิลีไปได้แบบเสียเซตค่ะนั่นก็คือชนะไป สามต่อหนึ่ง เซต เซตแรกญี่ปุ่นชนะ ยี่สิบห้า สิบห้า ค่ะ เซตที่สองชิลีพลิกมาชนะ ยี่สิ สิบห้า ยี่สิบเอ็ด เซตที่สาม ญี่ปุ่นชนะไป ยี่สิบห้า สิบหก เซตที่สี่ ญี่ปุ่นก็ชนะ ยี่สิบห้า สิบ ก็ไม่ได้ดูเซตที่สองนะคะ เจเล็กมาได้ดูเซตที่สาม เซตที่สี่แล้วค่ะ ญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นนะคะ นั่นก็คือมีมาตรฐานที่ดี มีความแข็งแกร่ง แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือชิลีที่เราคิดว่าเราอาจจะเอาชนะเขาได้แบบไม่ยาก มันยากนะคะ ชิลีเล่นดีมากค่ะ แล้วจากผลงานของทีมชาติไทยเมื่อวาน เราก็รู้สึกว่าถ้าโดยปกติแล้วแหมชุดเดิมมาเจอกับชุดเดิม มันก็ไม่ใช่ชุดเดิมหรอกค่ะ มันก็เปลี่ยนทั้งสองทีมนั่นแหละ และตอนนั้นเราแพ้ไป สองต่อสาม เซต วันนี้อาจจะถือว่าเป็นการรีแมตช์เป็นการล้างตา แต่ว่านาทีนี้มันอาจจะใช้คำพูดนั้นไม่ได้ค่ะ เพราะดูแล้วฟอร์มของญี่ปุ่นดูเหมือนจะดีกว่าทีมชาติไทยของเราค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝากความหวังไว้ที่โค้ชแล้วค่ะ ว่าจะจัดทัพลงสู้กับญี่ปุ่นยังไงให้ดูแล้วสนุกสูสี และอยู่ในภาวะที่สู้ได้ เพราะว่าญี่ปุ่นนี่เขามีการหมุนเวียนผู้เล่นโดยตลอดนะคะคือโควต้าการเปลี่ยนตัวญี่ปุ่นน่าจะใช้ครบค่ะ ส่วนโควต้าของทีมชาติไทยน่าจะเหลือเยอะ วันนี้มีการแข่งขันคู่แรกเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงเช้าเลยค่ะ ก็ไปเชียร์จีนกับเกาหลีใต้กันได้นะคะ ก็ตบกัน ส่วนทีมชาติไทยของเราจะพบกับญี่ปุ่นในเวลา ห้าโมงเย็นค่ะ ส่วนเพื่อนบ้านแสนดีอย่างเวียดนามวันนี้ได้พักค่ะ เมื่อวานเวียดนามก็เอาชนะอินโดนีเซียไปได้ สามต่อศูนย์ เซต แหมพ่อดงที่หงฟาดไปจุกๆเลยค่ะ top score ส่วนสายเดียวกับทีมชาติไทยก็จะมีบราซิลเจอกับชิลีในเวลา สองทุ่ม ส่วนในชุดซีวีลีค่ะ วันนี้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราจะลงสนามพบกับอินโดนีเซียในเวลา สี่โมงเย็นค่ะใครที่รอคอยติดตามดูผลงานของพี่ดาวกติกาแก้วพิน ได้ดูแน่นอนค่ะวันนี้เจเล็กก็จะเชียร์พี่ดาวให้สุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็จะเชียร์นักกีฬาไทยทุกคนค่ะ ส่วนคู่ที่สองเวียดนามก็เจอกับฟิลิปปินส์แล้วค่ะ ในเวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ ผลการแข่งขันวันนี้คิดว่าทีมชาติไทยไม่น่าจะเสียเซตให้กับอินโดนีเซียนะคะ เพราะว่าเราก็ควรจะรีบเล่นรีบจบเพื่อสะสมเก็บพลังงานไว้ค่ะเจเล็กก็ต้องรีบไปสะสมเก็บพลังงานเช่นเดียวกันค่ะ ร่างกายอ่อนล้าเหลือเกิน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ